สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีเกษตรกร ทุกคนนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาพี่น้องนะคะทุกท่านนะคะ มาดู บ่อลูกอ๊อดนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ มีการ โรยปูนขาวนะคะ ให้ทั่วบริเวณบ่อนะคะ ก็คือ บ่อลูกอ๊อดเนี่ยนะคะ ก็ทำเสร็จมานานแล้วนะคะ แล้วก็ทำการแช่น้ำนะคะ โดยนำต้นกล้วยมาใส่ แล้วก็ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึง ขั้นตอนที่เราจะใช้งานจริงแล้วนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะใช้งานจริงๆเนี่ย เราก็จะทำการฆ่าเชื้อก่อนนะคะ เป็นอันดับแรกนะคะ บางท่านที่เคยเลี้ยงอยู่แล้วนะคะ ในการที่จะเลี้ยงลูกอ๊อด อนุบาลลูกอ๊อด หรือว่าเลี้ยงกบนะคะ ก็จะ เป็นความรู้พื้นฐานของท่านนะคะ แต่วันนี้นะคะ ลูกอ๊อดก็จะมาแนะนำนะคะ แล้วก็ ให้พี่น้องเกษตรกรที่เพิ่งที่จะเริ่มทำนะคะ แล้วก็ที่จะเลี้ยงนะคะ ให้เป็นความรู้พื้นฐานนะคะ ก็คือการฆ่าเชื้อก่อนที่เราจะใช้งาน บ่ออนุบาลลูกอ๊อดนะคะ ในที่ท่านกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็เป็นปูนขาวนะคะ ซึ่งปูนขาวเนี่ยนะคะ ลูกอ๊อดจะใช้ในการโรยนะคะ พื้นซีเมนต์ที่ แห้งนะคะ ปราศจากน้ำแบบนี้นะคะ แต่ก็จะมีบางมุมที่น้ำมัน แฉะอยู่นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ใช้ปูนขาวนะคะ โรยนะคะ ให้ทั่วบริเวณบ่อนะคะ เป็นการ ฆ่าเชื้อพื้นฐานนะคะ เป็นการฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ ต่างๆที่อยู่ ในบริเวณบ่อนะคะ ก่อนที่เราจะ เลี้ยงลูกอ๊อดนะคะ แล้วก็อนุบาลลูกอ๊อดต่อไปนะคะ ปูนขาวก็มีจำหน่ายตามร้านเคมีภัณฑ์แล้วก็เกษตรทั่วๆไปนะคะ พี่น้องหาซื้อได้นะคะ เราจะโรยนะคะ ไม่หนาจนเกินไปนะ ก็ไม่บางจนเกินไปนะคะ ให้ทั่วถึง บริเวณบ่อนะคะ เหมือนที่ลูกอ๊อดให้พี่น้องดูในขณะนี้นะคะ หากท่านไหนนะคะมีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามพูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะคะ ลูกอ๊อดก็จะเข้าไปตอบแล้วก็ ให้พี่น้องนะคะทุกคนนะคะ พี่น้องท่านไหนนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ จากลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ เผื่อเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็สาระดีๆนะคะ ที่มานำเสนอให้กับพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านนะคะ ได้ฟังได้ชมแล้วก็เอาไปปรับใช้นะคะ ในการเลี้ยงนะคะ ในการอนุบาลลูกอ๊อดนะคะ หรือว่าในการเลี้ยงกบนะคะ ทั่วๆไปนะคะ ในลักษณะการทำความสะอาดบ่อแบบนี้นะคะ ก็จะทิ้งไว้ประมาณสักวันสองวันนะคะ แล้วก็ให้แดดมันส่องนะคะ ให้แดดจัดๆให้พื้นซีเมนต์มันร้อนนะคะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะ พี่น้องสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ